อั้มพัชราภากับมุมถ่ายภาพที่สาวๆกลัว น้อยคนทำแล้วจะรอด แน่นอนว่าไม่มีใครรู้จักอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ซุปตาสาวเบอร์ต้นของเมืองไทยที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก ที่นอกจากเธอจะมีชื่อเสียงโด่งดังในไทย ก็ยังเป็นที่รักของแวดวงการในต่างประเทศด้วย ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมเซตที่แม่อั้มนั้น ไปนั่งทานอาหารกับแก๊งเพื่อนๆ ทั้งของคาวและของหวานแบบจัดเต็ม ซึ่งแม่อั้มได้เซลฟี่เองเลย ซึ่งบอกเลยงานนี้ทำเอาหลายคนหลุดโฟกัสเรื่องอาหาร เพราะไปมองความสวยออร่าของเธอที่ชนะขาดทุกอย่าง แม้จะถือกล้องเซลฟี่เองแต่เป็นสิ่งที่สาวๆหลายคนกลัว แต่แม่อั้มคือรอดค่ะ ถือกล้องเซลฟี่ให้เพื่อนหน้าแม่ยังสวย และเล็กมากเวอร์เลยล่ะค่ะ